สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ เขาเป็นใคร ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ เพื่อมารักคุณ เพื่อเป็นคู่ของคุณ คนที่ฟ้ากำหนดมา ให้เป็นคู่ของคุณ เขาตามหาคุณ เขาเป็นใคร สองเรารู้กัน คุณพบเจอกับเขา คุณจะรู้ ด้วยตัวคุณและเขา เหมือนสองเรารู้กัน คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขานะตอนนี้ เขาฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ คุณรักเขา เขารักคุณ แต่เป็นรักที่นิ่งๆนะ คุยกันทางเสียงเพลง แค่มองตาก็รู้ใจ เพราะคุณกับเขารู้กันสองคน หรือไม่บางคนบางท่านคุณยังไม่พบเจอ ยังไม่มีใครที่รู้ใจคุณ คุณรู้ใจเขา ไม่มีใครที่คุยกันทางเสียงเพลง แล้วคุณพบเจอกับเขา คุณจะรู้สัมผัสได้ เป็นคนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ หรือเป็นคนที่คุณก็ตามหาเขาเหมือนกัน มีพลังงานที่ รู้กันสองคนน่ะ นิ่งๆ รู้อยู่ในใจ รอคอยอยู่ในใจ คนที่คุณสัมผัสได้ คุณรู้ว่าเขาเป็นใคร คุณจะรู้ด้วยคุณและเขาสองคน ที่รู้ที่เข้าใจกัน เหมือนรักนิ่งๆ ไกลห่าง ดูพลังงานที่เหมือนกันกับคุณอะ ถ้าคุณคิดถึงเขา เขาก็จะคิดถึงคุณ คุณฟังเพลง คุยกันทางเสียงเพลงอะ เพราะเขาฟ้ากำหนดมาให้เขาตามหาคุณ มารักคุณ คุณรักเขา ดวงใจ คุณเป็นดวงใจของเขา เขาเป็นดวงใจของคุณ อยู่ใกล้แล้วมีความสุข สร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะ ดวงใจของทุกคน เริ่มต้นใหม่ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณกับเขาจบกันไปแล้ว แล้วมาเริ่มต้นใหม่ นะเพราะเพลงนี้พูดถึงการเริ่มต้นใหม่ แต่เป็นคนที่คุณจบไปแล้ว ไกลห่างกัน แต่คุณก็อยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณอะรู้กันสองคน พลังงานที่คุณรู้ คุณสัมผัสได้ แล้วเขาจะมาเริ่มต้นใหม่ เมื่อคุณยังรักเขาอยู่ รอคอยเขาอยู่ แล้วเป็นฟ้าที่กำหนดมาตามหาคุณ ไม่ว่าจะไกลห่างพลัดพรากจากกันมีอุปสรรคขวากน้ำ ก็จะกลับมา หรือถ้ามองอีกด้าน คุณรู้กันสองคน เขาจบจากอดีตของเขามา มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ การเริ่มต้นใหม่ หรือคุณจบ แล้วมาเริ่มต้นใหม่นะ คนใหม่เริ่มต้นใหม่ทั้งคุณและเขา มีพลังงานเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่ว่าอย่างไร คุณรู้กันสองคน คุณรู้สัมผัสได้ คนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณเพื่อรักคุณ แต่รักนี้เหมือนถูกแกล้ง กว่าจะสมหวัง กว่าจะเข้าใจกัน แม้พบเจอกันแล้วก็มีอุปสรรคขวางน้ำ หรือคนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา แต่รักชอบก็พูดไปอีกแบบอีกอย่าง เหมือนไม่รักไม่ชอบ ชอบแกล้งอะ ชอบแกล้งชอบอำคุณอยู่ในตอนนี้ ล่วงหลายใบไม่เอา จับมือไว้แต่ไปคนละทาง แล้วก็ยังมีพลังงานที่ไกลห่าง พัดพรากจากกันจบกันไปแล้วไปคนละทางคิดคนละแบบคนละอย่าง คนหนึ่งไปทางซ้ายคนหนึ่งไปทางขวา ชอบคนละแบบละอย่าง แต่คุณก็ยังอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ เป็นคนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ เขาตามหาคุณ แล้วคุณก็ตามหาเขา แต่ก็เป็นนะ ตอนนี้ยังอยู่นิ่งๆนะ นิ่งๆในใจ นะถึงแม้จะไกลจะห่างจะจบจะจากกัน คิดคนละแบบคนละอย่าง หรืออยู่ไกลก็เหมือนอยู่ไกล แต่ก็ยังไม่ปล่อยมือจากกัน ยังไม่ปล่อยหัวใจจากกัน คุยกันทางเสียงเพลง มองตาก็รู้ใจ แต่ชอบคนละอย่าง แต่ก็อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขาอยู่ เพราะคุณพบเจอเขาแล้ว แล้วคนที่ไกลห่างพลัดพรากจากกัน ความรักน่ะ แล้วแต่ละคนละท่านที่จบที่ไกลที่คิดคนละอย่าง ไปคนละทาง รักนี้ยังเหมือนถูกแกล้งอยู่ เขาเป็นคนที่ฟ้ากำหนดมาตามหาคุณ รักคุณ ฟันฝ่าอุปสรรคขวางหนาม แตกต่าง แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวางหนามอะ แม้ปัญหาใหญ่โตมากมายเพียงไรก็ไม่กลัว เพื่อที่จะได้อยู่กับคุณ เป็นคู่กับคุณ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณรู้กันสองคนในตอนนี้ ส่องมองคุณอยู่ เนี่ย นิ่งๆ เงียบๆ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ มองคุณทางโทรศัพท์ คุณคือดวงใจของเขา และเขาก็จะเป็นดวงใจของคุณ หึงหวง ห่วงคุณ ส่องมองแล้วก็หวง หึง มาเริ่มต้นใหม่ กตเวทีเนี่ยเขาจะมาตอบแทนในความดีของคุณ ความรักของคุณที่มีให้เขา กตเวที แล้วเขาเป็นคนมีความกตัญญู เป็นที่พึ่ง พึ่งพาอาศัยได้ ห่วงใยคนอื่น คนรอบข้าง มีความรับผิดชอบอะ กตเวที แต่รักนี้ยังเหมือนถูกแกล้ง คู่เสีย แต่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ ดื้อรั้นเหมือนกัน เชื่อมั่นในตัวเอง เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคู่เสียเหมือนเหมือนกันอะ หรืออีกอย่างคุณกับเขาอะยังไม่เข้าใจกัน มีปัญหากันอยู่ในตอนนี้ไปคนละทางและ เลือกคนละทาง แต่คุณก็ยังอยู่ในหัวใจเขานะ ย้ำซ้ำ พัดพรากไกลห่าง คิดคนละแบบคนละอย่าง แต่คุณยังอยู่ในหัวใจเขาอยู่ เขาเป็นคู่ของคุณ กำหนดมาเพื่อตามหาคุณ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคิดเรื่องเก่าๆ คนเก่ากลับมาใหม่ คุณเคยรู้จักเขามาก่อน แล้วเขาแก้ไขอุปสรรคปัญหาเรื่องเก่าๆของเขาก่อนเนี่ย ตามหาคุณ เป็นคนที่ฟ้ากำหนดมา เพื่อตามหาคุณ มารักคุณ ตอนนี้รักเหมือนถูกแกล้ง แต่คุณเป็นดวงใจของเขา คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ แต่ก็ยังไกลห่างนะ คิดคนละอย่าง อยู่ไกลก็ยังเหมือนอยู่ไกลเนี่ย ที่ผ่านมา คุณก็อยู่ในใจเขา แต่ก็ส่องมอง หึง หึงหวงห่วงคุณ เขาดูนิ่งๆนะ ส่องมองแต่เขาอยากเริ่มต้นใหม่ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคขวางหนามแล้ว แล้วคิดจะทำอย่างไรอีก ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาทำอย่างไรได้รับผลอย่างนั้น ทำให้คุณเจ็บผิดหวังเสียใจ เขากำลังอยู่ในความเจ็บความผิดหวังเสียใจ แต่เขาเป็นคนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณมารักคุณ เขาก็จะรักคุณอะ แล้วเขาเจ็บผิดหวังเสียใจ เขารู้แล้ว แล้วเขาว่าคุณดีกับเขาห่วงใยเขา จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่ทำดีกับคุณอะ พอทำอย่างไรกับคุณได้รับผลอย่างนั้น มารักคุณ ผู้เลือกผู้ถูกเลือก เขาไม่ได้เลือกคุณ เขาจะเลือกคุณ หรือคุณไม่ได้เลือกเขา เขาดีกับเขา คุณ เขาดีกับคุณ แต่คุณไม่ได้เลือกเขา แต่เขาอะตามหาคุณตามรักคุณ ส่องมองคุณอยู่ พลังงานสลับกันได้ แล้วคุณเองอะ ไม่ได้เลือกเขา แล้วเขาไม่ได้เลือกคุณอะ แต่เขาเป็นคู่ของคุณ เพราะยังมีพลังงานที่คุณก็รู้กันสองคนอะ อยู่ในใจคุณ ถึงแม้จะไกลจะห่างไม่ได้เลือก คุณไม่ได้เลือกเขา แต่เขาก็ยังอยู่ในใจคุณ เขาไม่ได้เลือกคุณก็ยังอยู่ในใจอยู่น่ะ จับมือกันไว้อยู่ ไม่ปล่อยมือจากกัน เฝ้ามอง เขาเฝ้ามองคุณอยู่นะตอนนี้ ย้ำซ้ำ จะมีสิ่งขวางกั้น กั้นขวาง ถูกจองจำ แต่ก็มีทางออกได้ มาถึงเวลาใช้เวลาก่อน ตอนนี้เขารู้แล้ว เขารักคุณน่ะ เมารัก เขารักคุณ ทำอย่างไรกับคุณได้รับผลอย่างนั้น แล้วเขาจะมาเริ่มต้นใหม่ มาตามหาคุณ เป็นคู่ของคุณ แล้วเรามาดูพลังงานของคุณ คิดอย่างไรจะทำอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ความรักคุณเป็นอย่างไร ฟ้ากำหนดมาให้เขาตามหาคุณตามน่ะ ตอนนี้เขารักคุณ ส่องมองคุณ ดูคุณเองก็ส่องมองเขารักเขา แต่ก็จะสมหวังได้นะ เพราะชีวิตเนี่ยจะได้เริ่มต้นใหม่ เพราะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา แล้วมาตอบแทนคุณ ไพ่บอกว่า เสน่ห์ คุณมีเสน่ห์ ดูหล่อดูสวยนะ เนี่ยมีเสน่ห์ เย้ายวน ยั่วยวน หัวใจ อ่ะ สิ่งคนตรงข้าม เพศตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามของคุณน่ะ ให้ ให้เขาหลงไหลคลั่งไคล้คุณ มีคนหลงไหลคลั่งไคล้ รักมาความรักมาให้คุณจนคนอื่นอิจฉาคุณ อิจฉาตาร้อน เพื่อนคนรอบข้าง คนรู้จักคุณ แล้วคุณดูมีเสน่ห์นะ เนี่ย เสน่ห์ให้คนที่เขาคลั่งไคล้ หลงไหลในความน่ารัก ความหล่อ ความสวยของคุณ แล้วคุณมีเสน่ห์ แล้วมีพลังดึงดูดคน อยากอยู่ใกล้ชิดคุณตลอดเวลา เพราะพระลักษมีอ่ะดูดี มีเสน่ห์ ดูหล่อ ดูสวย มีความจิตใจดี ความสงบร่มเย็นอ่ะ มีเมตตา แล้วคุณดูดีมีเสน่ห์ เหมือนไพ่บอกว่าจุดเด่นคือสายตาใน ใน ใน ดวงตาของคุณอะ สะกดหัวใจให้ทุกคนมาหลงรักคุณ พลังดึงดูด ขงเบ้ง ความรักได้ดังที่คุณคิดนะ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เพราะคงเบ้งอะบรรลุเป้าหมายในที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนาคุณรอคอย ว่าคุณเจอคนที่ใช่ก็พร้อมจะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ถ้ายังไม่เจอคุณก็รอคอยได้หรือคุณรอคอยเขาอยู่ที่ผ่านมา หรืออีกอย่างไพ่บอกว่าคุณอะ ดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์โอกาสที่จะ เหมือนไม่รอบคอบในในเรื่องความรัก โอกาสผิดหวังเสียใจกับความรักก่อน แล้วไพ่บอกว่าให้คุณใช้เวลาที่จะ ดูให้ดูใจเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอก่อน ที่จะ ตกลงปรงใจคบกับใครอ่ะเป็นแฟนกับใครคบกับใครสร้างครอบครัวกับใครใช้เวลา แล้วคุณเคยผิดหวังมาก่อน คุณจะสมหวัง บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คิด ให้รอบคอบ บอกว่า หนุมานกับนางเบญจกาย รักที่รวดเร็ว ตกหลุมรักที่รวดเร็ว หรือด้วยความรักที่รวดเร็ว มีอุปสรรคปัญหารวดเร็ว แล้วมีทางออกตรงคุณต้องการความสำเร็จสมหวังที่รวดเร็ว แล้วคุณจะพบรักที่รวดเร็วนะ ในตอนนี้ มี พระ ทักษะ ถ้าคุณเคยมีอุปสรรคปัญหามาก่อน รักที่กว่าจะไม่สามารถลงเอยกับคนรักได้ง่ายดายนัก แล้วคุณจะสมหวังละ เมื่อเลยวัยทำงาน หรือเมื่อคุณผ่านอุปสรรคปัญหามาเนี่ย เจอคนที่ใช่ คู่ที่มีฐานะ ทัศนคติ ที่ดี ดูแลคุณ เข้าใจคุณ คุณเข้าใจเขา แล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย พบกับความสุขออกจากอุปสรรคปัญหาได้ แต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังต้องมีอุปสรรคขวากหนาม แล้วเป็นฟ้าคนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ จะจะมาเป็นคู่ของคุณรักที่ดีมาให้คุณ สรุปให้อยากบอกว่ามั่นคง เนี่ยคุณจะพบรักที่มั่นคง แต่กว่าจะพบรักที่มั่นคงกว่าจะสมหวัง ไม่ได้ง่ายดายนักนะ ต้องต้องฝ่าฟันอุปสรรคผิดหวังเสียใจมาก่อน หรือด้วยหัวใจที่มั่นคงของคุณน่ะจะสมหวัง คู่ที่คุณกับเขาแตกต่างกัน เขาจะมาส่งเสริม สนับสนุนในหน้าที่การงานชีวิตคุณ หรือรักด้วยกันเหมือนรักที่สดใสนะ หรือคุณแตกต่างกัน การไว้เนื้อเชื่อใจกัน มาส่งเสริมสนับสนุน คนรอบข้างคุณก็ยอมรับเขา เป็นคู่ เป็นคู่ของคุณ คุณจะเจอคู่ที่ดี ดูแลคุณมีความสุข ความมั่นคง ได้ดังที่คุณคิด บรรลุเป้าหมายที่คุณวางแผนชีวิตไว้ คนที่คุณรอคอย คุณจะเจอคนที่ใช่ ก็จะได้เป็นคู่กัน ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ เพื่อรักคุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขสิบห้าหมายเลขสองหมายเลขยี่สิบห้าหมายเลขแปดหมายเลขสิบหรือไม่ก็เกิดปีมะแม หรือไม่ก็เกิดราศีมังกรหรือเกิดเดือนมกราคม เรามาดูพลังงาน ของคนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณมารักคุณ รักที่มั่นคงมาให้คุณแต่ดูพลังงานทั้งคุณและเขานะ นะเหมือน ต้องผ่านอุปสรรคขวางหนาม แต่คุณยังอยู่ในใจเขานะ คนที่อยู่ในใจคุณนั่นแหละถ้าคุณพบเจอเขาแล้วถึงไกลห่างมีอุปสรรคปัญหาหัวใจคุณก็ยังรักเขารอคอยเขา แล้วมาเป็นคู่ของคุณหรือว่าคุณยังไม่เจอคุณจะรู้จะสัมผัสได้ ได้ดังที่คุณคิดบรรลุเป้าหมายที่วางไว้นะความมั่นคง เรามาดูพลังงานของเขาคิดอย่างไร จะทำอย่างไรความรักเขาเป็นอย่างไรเรามาดูพลังงานความรักเขาเป็นอย่างไรเขาจะทำอย่างไรต่อไป เนี่ยอันนี้ก็ขงเบ้งเป้าหมายที่วางไว้ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่เขาก็จะอดทนรอคอย นะมั่นคงกับคุณ มีเป้าหมายในชีวิตละสำเร็จสมหวังได้ดังที่คิดคนที่คุณเขารักคุณที่ผ่านมาแล้วณปัจจุบันคุณก็ยังเขายังรักคุณคุณรักเขา พระอินทร์อะสำเร็จสมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงาม แต่ความรักนี้ ความรักเขาอะ เนี่ยพลังงานก็ย้ำซ้ำนะเหมือนคุณต้อง เป็นความรักที่ เหมือนผ่านอุปสรรคปัญหาเคยผิดหวังเสียใจพลัดพราก จากคนรักความรักก่อนแล้วเขาจะมาเจอคนที่ใช่คือคุณอะ หรือกว่าจะเข้าใจกันเพราะคุณกับเขาจะ เขาว่าคุณอะจิตใจดีแล้วก็มีนิสัยใจคอที่คล้ายๆกัน ทัศนคติในการใช้ชีวิตที่เหมือนเหมือนกันอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแล้วเขาก็จะเจอคู่ คู่ที่ส่งเสริมสนับสนุนคู่แท้แล้วคุณกับเขาเป็นคู่แท้กันน่ะไม่ว่าจะพลัดพรากไกลห่างก็เขาผิดหวังเสียใจ คุณน่ะจะมาส่งเสริมสนับสนุนในหน้าที่การงานความรักอนาคต ที่ดีแล้วเขาก็เป็นคนที่ เป็นคนที่จริงจังกับความรักนะ ให้ความสำคัญ กับการเลือกคู่เลือกคนรัก หวัง เรื่องความใช้ชีวิตกับคนรักอะไว้ค่อนข้างสูงไว้มากจนบางครั้งดูแข็งกระด้างและจริงจังมาก พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ เนี่ยเขาไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา แล้วเขากับคุณต้องปรับตัวเข้าหากัน และปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เขาต้องต้องหาทางออกที่รวดเร็ว อึดอัดให้ความรักนี้สมหวังรวดเร็ว แต่ด้วยอาศัยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติของเขานะ ตัดสินใจ หาทางออกได้ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ตอนนี้รู้สึกอึดอัดวิตกกังวล ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรในอนาคตด้วยนะ วิตกกังวลถึงอนาคต แต่ด้วยเป็นระยะชั่วคราวเขาจะมีทางออกหาทางออกได้ คิดอย่างไร รักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ คุณกับเขาเนี่ย ขุนแผนกับนางพิมพาลัย เขารักคุณ คุณรักเขา แต่ก็ยังมีอุปสรรคขวากหนาม หรือกว่าจะเข้าใจกันอ่ะ เขารัก แต่ก็ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ไม่สมหวังได้ แต่ก็เป็นคู่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณมารักคุณ รักแต่ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดี ไม่ผิดศีลผิดธรรม มีทางออกได้สมหวัง แล้วเขาจะเอาใจใส่คุณนะ ก็ค่อยคิดค่อยแก้ไข แล้วตัวเขาเองอะ เหมือนมอง มองมุมมองในปัญหาที่กว้างขวาง ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ได้เนี่ย เขาพร้อมจะปรับตัว ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง วางแผนอนาคตที่ดี ด้วยความรอบคอบ นะ จะสมหวัง ทบทวน เทพพฤหัสบดี ศึกษาเรียนรู้ทบทวนทำความเข้าใจชีวิตใช้เหตุและผล ถึงมีอุปสรรคปัญหาก็มีทางออกได้ เพราะใบนี้เรียนรู้มากด้วยความรู้ ทบทวนทำความเข้าใจชีวิตความเหมาะสม แล้วก็ด้วยความดีนำพาไปสู่ความสุขความสำเร็จสมหวังรักที่ดี อยู่ในศีลธรรมอันดีเนี่ย เพราะใบนี้กวางทองนำพาเขาไปสู่ความสมหวัง เมื่อเขารักคุณ มั่นคงในคุณ เขาจะตามหาคุณ กลับมาหาคุณ ติดต่อมาหาคุณ ความรักที่อบอุ่น พระแม่ปราวตีอ่ะ ความเข้าใจ รักที่ดีมาให้คุณด้วยความดีของคุณด้วย นะ เพราะวันนี้พูดถึงความ ใจดีมีเมตตา รักเหมือนแม่รักลูก พ่อรักลูก สรุป สรุปว่าอย่างไร พระทักษะ แต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังอะ พระทักษะคุณก็มีพลังงานของพระทักษะ ไม่สามารถลงเอยกับคนรักได้ง่ายดายนัก แต่ในที่สุดก็มีทางออกได้ด้วยความรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไข น่ะ มาพบเจอกับคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณ อีกใบ พระทักษะ แต่เขาอดทนนะ เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ อ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ ยังอยู่ในอุปสรรคปัญหา นะยังออกจากปัญหาไม่ได้ ที่เขารับผิดชอบที่เขาทำอะ ทั้งของตัวเองและคนอื่น หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง แล้วจะเป็นอย่างไร พระขันธกุมาร พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคขวางหนามนะ หรือด้วยตัวเขาเองใบนี้พระขันธกุมาร ความดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเอง คิดผิดตัดสินใจผิดพลาด แล้วด้วยความสุขุมรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไขก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ หรือด้วยความเฉลียวฉลาดด้วยตัวเขาเองเนี่ย เอาชนะอุปสรรคปัญหา สมหวังรออยู่ มาตามหาคุณนำรักที่ดีมาให้คุณ แต่กว่าเขาจะเข้าใจอ่ะ ต้อง ต้องผ่านอุปสรรคขวางหนาม ต้องตัดสินใจผิดพลาด ในที่สุดก็สมหวัง พระพรหมฤาษีอ่ะ สมหวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถึงแม้จะมีความขรุขระบ้าง ก็ได้รับการช่วยเหลือ เนี่ย พระพรหมฤาษี สมหวังดังที่เขาคิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย สมหวังดังที่เขาคิด มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนคอยช่วยเหลือ เขามาตามหาคุณ หรือเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักอ่ะ ทำให้เขาใช้เวลา ที่จะเลือกที่ตัดสินใจ หรือเขาว่าคุณเองอ่ะ ใช้เวลา คิดให้รอบคอบ ที่จะรักใคร เคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขสอง หมายเลขสิบสี่ หมายเลขแปด หมายเลขแปด หมายเลขสาม หมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า หมายเลขสอง หมายเลขห้า หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ หรือไม่ก็เกิด สามวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุน หรือเกิดเดือนมิถุนายน หรือไม่ก็เกิดปีมะแม หรือไม่ก็เกิดราศีกรกฎ หรือเกิดเดือนกรกฎาคม หรือไม่ก็เกิดราศีมังกร หรือเกิดเดือนมกราคม เป็นคู่ของคุณ รักที่ดีมาให้คุณ เพราะใบสรุปของคุณน่ะ ก็จะมั่นคง สมหวัง รักที่มีการไว้เนื้อเชื่อใจ รักที่สดใส สวยงามเกิดขึ้นกับคุณ แล้วเรามาดูว่า ไพ่จักรวาล จะบอกว่าอย่างไร บอกคุณว่าอย่างไร จะเป็นอย่างไร ชัดๆหนึ่งใบ บอกว่า ความเข้าใจคือกุญแจ ความเข้าใจคือกุญแจสำคัญสู่การเชื่อมโยง ที่ลึกซึ้ง เนี่ย ด้วย ด้วยความเข้าใจอ่ะ เป็นกุญแจแก้ไขอุปสรรคปัญหา ไขปัญหาในหัวใจของคุณและเขาได้ ความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเข้าใจด้วยความรัก เมื่อคุณรักเขา เขารักคุณ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณเนี่ย เป็นคู่กัน เขามาตามหาคุณ ใต้สำรับบอกว่า ปล่อย ปล่อยวาง เนี่ย อยู่ในกรงความอึดอัดติดขัด ความไม่สมหวังให้คุณปล่อยวาง ภายใน ปล่อยวางอดีต เรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ รอคุณอยู่ ทิ้งทุกอย่างไปอดีต ที่ไม่เข้าใจกัน ที่ผิดหวัง ที่เสียใจ ปล่อยวางอดีตระหว่างคุณกับเขามาเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ หรือไม่ก็ให้คุณปล่อยวางอดีต คุณจะพบรักที่ดีรอคุณอยู่ นะ ชีวิตที่สดใสสวยงาม เพราะด้วยความเข้าใจ ความรัก ความมั่นคง แก้ไขอุปสรรคต่างๆได้อะ เป็นกุญแจ คือกุญแจสำคัญสู่การ เชื่อม หัวใจคุณและเขา ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ